ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคนนอนดึกนะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า เป็นจังใดกันเนาะท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้าเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานนี่ เจาะไม่เข้าเนาะจ้ะเนาะเจาะบ่เข้าคือเก่าเด้อท่านผู้ชม เขาเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะ มาเด่นหกรองเจ็ดบ่มา เจาะบ่เข้าอีกแล้วท่านผู้ชม เขาเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หกเนาะจ้ะเนาะศูนย์หกแล้วก็ หนึ่งศูนย์อีกรอบหนึ่งรอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เลขในตารางเขารอบ ฮานอยปกติและ วี ไอ พี นะคะ ชุดเจาะบ่เข้าเลยเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ ที่จะเอาหกชุดเด่นแอดมิน ให้ซ่อมเบิ่งก่อนเด้อท่านผู้ชมแอดมินเจาะบ่เข้าหลายมือแล้วเนาะจ้ะเนาะ จับเลขในตารางเลยเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางจับ ทั้งหมดจะได้สิบห้าชุดเด้อท่านผู้ชมจะได้สิบห้าชุด ตัดหกชุดที่แอดมินเจาะ ออกเนาะจ้ะเนาะ จะเหลือแค่เก้าชุดนะคะจากที่เคยเล่นหกชุดก็เพิ่มมาเป็นสามชุดท่านผู้ชมก็จะได้เก้าชุดเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เจาะบ่เข้าตัดออกได้เลยท่านผู้ชมหลายมือแล้วเนาะจ้ะเนาะหลายมือแล้ว คลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แอดมินมาเดึกซุมื้อเด้อจ้าเด้อช่วงนี้แอดมินหนูน้อยเลิกงานดึกเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาพบมาพ้อกันแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินนำในเด้อจ้าเด้อ เจาะเลขบ่เข้าแอดมินกะมาให้แนวทางคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมอย่าทาเอาแต่หกชุดเจาะเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า เจาะบ่เข้าเลยท่านผู้ชมเจาะบ่เข้าหลายมื้อแล้ว มารับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า สำหรับสายวิ่งเลขเด่น ร่องกะ ยังเข่าต่อเนื่องเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มาเด่นก็มาร่องถ้าบ่มาร่องก็มาเด่นได้จ้ะเด้อสำหรับสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะ รับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อถ้าถึกใจตรงใจกับเลขเจ้าของค่อยนำไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะค่อยนำไปเล่นนำไปลงทุนเด้อจ้ะเด้อ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ หนึ่งเจ็ดหกสองแปดสามนะคะเลขในตารางนะคะ เด่นหนึ่ง และรองสองนะคะ ท่านใดที่ชอบเล่นเลขวิ่งนั่น เด่นและรองนะคะ วิ่งเลยได้ตังนะคะสามฮานอยนะคะได้แล้วหยุดนะคะ หกชุดเด่นนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสองหก หนึ่งแปดหนึ่งสามและสองสามนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะช่วงสายๆแอดมินจะไหว้พระ จุดธูปเด้อท่านผู้ชม แอดมินจะนำแนวทางเลขธูปมาฝากท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อรอถ้าเบิ่งเนาะจ้าเนาะแอดมินหน่อยจะ จุดธูปไหว้พระจักน้อยเนาะจ้าเนาะไหว้ผลหมากรากไม้ แอดมินจะจุดธูปเดี๋ยวแอดมินลงแนวทางธูปให้ท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อเอาไปเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ หกชุดเด่นและสามชุดเน้นนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ